ทุกคน เดี๋ยวเรามา ดูไข่นะครับ มาบ้านป้าแล้วไข่อะไรก็ไม่รู้ครับทุกคน เดี๋ยวให้ดูนะครับ เนี่ยครับทุกคน ไข่อะไรก็ไม่รู้ครับเนี่ยสองลูก มันเป็นคล้ายๆเหมือนไข่ไก่อะครับ เนี่ยครับ เป็นเหมือนไข่ไก่สองฟองฮะ แล้วก็จะเป็น เหลืองๆอ่ะ
แม่กุญแจรถอยู่ไหน
อีกฟองหนึ่งจะเป็นเหลืองๆ1เม็ดอยู่ข้างใน อีกหนึ่งฟองนะครับ เห็นปะ อีกหนึ่งฟองจะเป็นเหลืองๆ2เม็ดครับ ไม่รู้ว่าไข่อะไรก็ไม่รู้ครับ ทุกคนถ้าใครรู้ช่วยบอกหน่อยได้ไหมครับ เพราะว่าตอนแรกมันเป็นต้นไม้ใหญ่ๆแล้วป้าก็เลยตัด พอป้าตัดแล้วก็ไม้ก็เนี่ยรากก็เน่า แล้วก็ พอผ่านไปได้ประมาณสัก น่าจะประมาณเกือบปีอะ ตอนนี้คือเนี่ยไข่มันอ่อนเนี่ยน่าจะโดนน้ำฝนด้วย เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ ไม่กล้าจับอะครับ เนี่ยครับ ไม่กล้าจับเลยครับ ไม่รู้ว่าเป็นไข่อะไรนะฮะ มันเป็นเหมือนไข่ไก่หรือไข่ ไม่น่าจะใช่ไข่ไก่อะ ไม่รู้ว่าไข่ไก่หรือไข่เป็ดอะครับ ไข่นกก็คงไม่ใช่อ่ะ หรือว่าไข่งูหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ถ้าเพื่อนคนไหนที่พอทราบว่าเป็นไข่อะไรก็เม้นบอกกันได้นะครับ ว่าเป็นไข่อะไรนะครับ จะได้รู้ว่าเป็นไข่อะไรนะครับอุ้ย มันน่ากลัวมากเลยอ่ะทุกคน เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ มันอยู่กันอย่างเงี้ยนะฮะ เฮ้ย น่ากลัว ไข่อะไรก็ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ มันเป็นอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับ ฝากทุกคนด้วยนะครับว่า ไข่อะไรนะครับ เดี๋ยวจะไปหาข้อมูลก่อนนะว่าเป็นไข่อะไรนะฮะ ต้นไม้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ต้นไม้ก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ เขาเรียกว่าอยู่กับต้นวาสนาหรือเปล่า เพราะว่าหน้าบ้านป้านะมันจะเป็นป่าหมดเลยเนี่ยครับเนี่ย อันนี้จะเป็นใบเตยครับเนี่ย เป็นใบเตย อันนี้ตรงเนี้ยต้นวาสนา สูงมาก สูงมาก ยันหลังคาเรือนอะ สูงมากเลยครับ เนี่ยครับเนี่ย คือมันเป็นป่าหมดเลยอ่ะ แต่แค่สงสัยว่าไอ้ตรงที่ไข่สองลูกนี่ที่เห็นนี่คือ มันเป็นไข่งูหรือเปล่าครับ เนี่ย ทุกคน เนี่ยครับ ไข่งูหรือเปล่าฮะ ช่วยเม้นต์มาบอกหน่อยนะครับ